ค่ะวันนี้อาหารเช้าป้าแหม่มก็จะง่ายๆ ง่ายอีกแล้วบ้านนี้ นี่ค่ะ นักเก็ต นักเก็ต <laughs> chicken nugget เขาบอกว่า ไฟ180ไฟ180แล้วก็ใช้เวลา8 นาที มันมีแป้งด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส อ้วนอยู่แล้ว จะไปอบก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะ ทำน้ำจิ้มค่ะ นี่ น้ำจิ้มเขาเห็นไหมคะ บอก classic dressing แต่ว่ามันชิมแล้วค่ะ ชิมไปครึ่งขวด <laughs> จิ้มกับไก่ คือ มันได้แต่หวานกับเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวมากเลย ก็หวาน หวานนิดๆ เปรี้ยวนำนะคะ แต่ว่าใช้ได้อะ แล้วก็ป้าแหม่มก็ใช้วิธีนี้ค่ะ ที่จะกินกับไก่ได้เนาะ มันจืดเกินหรือว่าแบบไม่มีเผ็ดเลยอะ กินไม่ได้ นี่อย่างนี้นะคะ บ้านนี้ชอบผสมผสานค่ะ ตามสไตล์เรานะ เราก็ใส่พริกป่นไป ชอบเผ็ดมากใส่มาก เพราะว่าน้ำจิ้ม โอ้โห เปรี้ยวสะใจมากเลย ซ่องแล้วกันคนนี่ เห็นไหมคะ มันเหนียว มันอะไรได้ที่อ่ะ เหมือนน้ำจิ้มไก่ ที่ เราบ้านเราอะค่ะ ตอนนี้น้ำจิ้มไก่ขวดเบ้อเร่อเลยนะ ซื้อมาก็หมดแล้ว นี่ค่ะ แค่นี้เอง รอนะคะ ตอนนี้เราจะคุยเรื่องซอส เพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะทำแกงไก่สไตล์ของฝรั่งเขานะคะ แกงไก่คือ แกงเขียวหวานค่ะ ตอนนี้ไก่มันยังเป็นอย่างนี้อยู่ ก็ขี้เกียจละลายมันนะ ปล่อยให้มันละลายเองธรรมชาติ แล้วก็เลย กินอะไรที่มันง่ายๆ เนี่ยค่ะ มีสองอย่างให้เลือก นะคะ เนี่ย ไทย แกงเขียวหวานใช่ไหมคะ แกงเขียวหวานเนี่ย เจ้านี้เขาใส่กับ หน่อไม้ ใส่กับหน่อไม้ นี่เจ้านี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ก็ไทยแกงเขียวหวานเหมือนกันนะคะนี่ แต่เจ้านี้ใส่กับถั่วฝักยาว ซื้อหน่อไม้มาแล้วล่ะหน่อไม้กระป๋อง ตอนนี้รอไก่อย่างเดียวค่ะ อันนี้เขาใส่ถั่วฝักยาวก็มีถั่วฝักยาวถุงเบ้อเริ่มเลย ก็ ดูก่อนว่าจะแกงกับอะไรนะคะ ถ้าแกงกับหน่อไม้ก็ต้องหั่นหน่อยเพราะว่าหน่อไม้กระป๋องมันเป็น ชิ้นๆนะคะไม่ใช่เป็นมันไม่ได้เป็นเส้นๆแบบในนั้น แล้วก็อันนี้เป็นผัด จะให้ดูว่าเขาทำอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆก็เอา นะคะ นี่อันนี้กับไก่ เสิร์ฟได้สี่เสิร์ฟเลยนะ เดี๋ยว เขาใช้ไก่เท่าไหร่ อ่า โทษนะคะ มีคนมาเคาะประตู ชวนไปโบสถ์ค่ะ <laughs> ชวนไปโบสถ์ โอเคพูดเรื่องนี้ต่อ อันนี้ใช้ไก่ เดี๋ยวนะคะ เขาบอกว่า อยากจะรู้ว่าซองมันใช้ไก่เท่าไหร่เหมือนกัน แต่ในนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วอาหารพวกนี้ค่ะ เขาจะให้ใช้ไก่แบบเนื้อล้วนน่ะ ไม่มีหนังอะไรเงี้ย แต่ว่าไก่ที่ซื้อมานี่มันเป็น เหมือนของไทยเนาะ คือมันเป็นชิ้นๆที่เราต้องมาสับเอา มันก็จะมีทั้งไก่ทั้งกระดูกด้วย เราก็ต้องกะกะเอาเนาะ เดี๋ยวดู ตัวก็เล็ก ใช้ไก่ นี่ค่ะ ใช้อกไก่500 กรัมเนี่ย แล้วก็เห็ด200เห็ด200 กรัมต่อ เนี่ยนะคะ ห่อหนึ่ง ก็มีแล้วนะ อันนี้ผัด ก็ไก่กับมัสลูมก็ต้องไปซื้อเห็ด เคยซื้อมาแล้ว มันขาดนี่มันขายนี่ เห็ดเสียไปเลย ก็เลยเดี๋ยว โชว์นักเก็ตให้ดูนะคะ ขอโทษนะคะ มือซ้ายก็เลย โชว์ไปด้านโน้น นี่ค่ะ อาหารเช้า คงกินไม่หมดนะคะ แต่ว่าไหนๆอบแล้วเนาะ นี่ นี่นะคะ เช้าของป้าแหม่มก็แวะมาพูดคุย ได้พูดภาษาไทยบ้าง <laughs> ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ